สำหรับคุณพี่ท่านไหนที่เป็นฝ้าหนาเป็นมา 10 ปี ใช้ครีมตัวไหนก็ไม่เคยเห็นผลสักทีเพราะฝ้าเกิดจากเซลล์ผิวที่ผิดปกติจากภายในทาครีมให้ตายยังไงก็ไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาให้ตรงจุดรักษาจากภายใน นี่เลยค่ะวิตามินสลายฝ้าออริสตาสูตรเภสัชกรเจ้าของแบรนด์นะจ๊ะอ้อยจะบอกว่าตัวนี้คือเด็ดมากๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนฝ้าเลือดคือทานได้หมดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยปรับเม็ดสีใต้เซลล์ผิวของเรานะคะทำให้ฝ้าจางลงด้วยแล้วก็ยังช่วยปรับให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ผิวมีออร่าด้วยนะคะ จะอายุเยอะ 50-60 ก็ทานได้เห็นผลนะคะ อ้อยทานเองค่ะทุกคนค่ะเห็นผลตั้งแต่แผงแรกเลยนะคะ จากที่อ้อยมีฝ้าเป็นปืนๆตอนนี้คือฝ้ากระคือไม่มีแล้ว 1 แผงของเขาราคาเพียง 490 บาทส่งฟรี แล้วตอนนี้นะจ๊ะมีโปรด้วยนะจ๊ะซื้อ 2 แผงแถมฟรีอีก 1 แผงในราคาเพียง 980 บาทเท่านั้นเอง จะบอกว่าตัวนี้ขายดีมากๆ ยอดขายแบบถล่มทลาย แพ็กกันแทบไม่ทันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย